สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับโกอุ๊
โกอุ
นางเพ็ญ
นางเพน มาค่ะทุกคน
มาในเมนู
ไก่ย่างค่ะ
เน่ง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 
นี่ไข่จกต่างตัวเลยค่ะ ไก่ย่างทั้งตัวเลยค่ะ
ครับโปรตีนเน้นๆกับชิมเลยก่อน โน้ชอนมากัน
เอามาค่ะเดี๋ยวจะกินข้าวไอ้นี่
อ๋อ
ไก่จ้อจ้า ข้าวเปิดอะไรนะก็ดี มีข้าวปุ๊บมือแล้วมั้ง
อุดไก่ครับทุกคน นี่ ของร้อย ของร้อยอยู่นี่ครับ
นี่ค่ะอุดไก่
เป็นกินกันอุดไก่
ไม่ อร่อยมาก ดูข้าวอร่อยมากทุกคน ก็ชิกน้องนะคะน้อง ดูเนื้อค่ะ น่อง ยินเสียงฟองแล้ว
ลองดูนี่
เนี่ยละ
เป็นชื่อแค่มั่งที่เป็น
อ๋อ
ชีกยาก ไม่เอาอันนี้
อ๋อ
นี่ตรงนี้
อ๋อ
นั่นแหละ
อย่างนี้มันร้อยแล้วมันส่งเครื่อง จับไปนะ
เอา นี่ครับ กรอบๆข้างหลัง
โอ้ยฟิน วันนี้เป็นมื้อที่ฟินมากทุกคน ก็มาจากทำงานจัดไก่ย่างเลยค่ะ โอ้กินหก
เข้าไปเลย ไก่จ้อครับ เต็มปากเต็มคำไก่จ้อ ดูเนื้อครับ
มันเป็นรีบเลย
ชิ้นโตๆลงท้องครับ
ร้อน ไก่จ้อคำใหญ่เลยนี่ ดูแค่โต เด็กไม่ยุค่ะวันนี้
เด็กไปเที่ยวลาดแล้ว น้องควางกลับไปก่อนตัวทับไม่เบ็ดน้องไปชาเบ็ดกลับไปเล่นที่บ้านนี่
ค่อยน้องฟัง อดไก่ย่างเลยน้องฟัง
การ์ตูนไม่มารับไปลาด
พี่ตูนก็อดพี่ตูนก็อด ชอบมาตามข้อมันร้อย ข้าวกองกินมันกับข้าวเหนียวเลย ข้าวกอง ชิเลย ที่เป็นสีกัน
เป็นชื่อที่เน่ากันจ้ะ นั่นแหละตั้งมาให้เยอะเลยกันแล้วที่ไหน นี่ เอามาครับ นี่
นั่งนั่ง นั่งไก่ ไก่ย่างทรงเครื่อง